ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aericfamily นะคะ Eric จะไปไหนครับ พี่น้ำมนต์จะไปไหนคะ นี่นะคะมากันเป็นครอบครัวเลยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็จะไปกันที่โขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะทุกคน เราจะไปดูว่าที่นั่นมันมีอะไรบ้าง ซึ่งเราก็อยู่ใกล้แหละอยู่มุกดาหารนะคะ แต่เราก็ไม่เคยไปสักทีนะคะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะเราจะไปดูอาจจะไปดูอะไรนะอะไรนะแม่น้ำสองสีนะคะ แล้วก็มีอะไรนะ อะไรนะผาชนะใดนะคะ ทุกคนที่จะมีพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ที่แรกของประเทศไทยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะตื่นไหมนะคะ อันนี้ต้องไปลุ้นกันนะคะ แล้วก็จะมี สามพัน โบกนะคะ ที่จะเป็นหินอะอยู่กลางแม่น้ำโขงอะทุกคน เออเห็นภาพปะเอออย่างนี้แหละนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปทัวร์ที่โขงเจียมกันนะคะ แล้วก็จะไปที่โรงแรมทอแสงโขงเจียมนะคะ เราก็จะบอกไว้เลยนะเผื่อเขาจะเอาคลิปเราไปแล้วแบบว่าอุ๊ยทำไมคลิปดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะให้ที่พักเรากลับมานะคะ อันนี้ไม่ได้หวังอะไรหรอกแค่พูดไปงั้นแหละนะคะ ทุกคนเอาละค่ะ เดี๋ยวไปถึง เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่โขงเจียมเนาะทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงที่ โขงเจียมแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงโรงแรมนะคะทุกคน นี่ก็จะมีเด็กคนนึงนะคะที่ไม่นั่งประจำที่แล้วค่ะทุกคน
Bruh.
แล้วก็เด็กคนนึงนะคะที่อยู่ข้างหลัง สองคนนี้ก็จะวางแผนอยากเล่นของเล่นกันตลอดทางเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะทางเข้า
ยินดีต้อนรับสู่
โขงเจียม
แม่น้ำสองส
แม่น้ำสอีงสีไม่ได้อ่านนะคะทุกคนนี่
ตอนนี้ก็จะมีร้านอาหารมีพวกปลาแม่น้ำโขงขายเยอะแยะไปหมดเลย
วันนี้นะคะฝนตกตลอดทางเลยทุกคน มันก็จะมีโรงแรมหลายที่นะคะแม่น้ำสองสีเราเคยได้ยินแต่ในทีวีนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันของจริง ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะข้ามแม่น้ำมูลค่ะทุกคน เราข้ามมาสองสะพานแล้วนะคะ อันนี้เป็นสะพานที่สองกว้างมาก
ดูซ้ายมือซ้ายมือแม่น้ำมูลจะไปเจอกับแม่น้ำโขงทางนู้นเขาเรียกว่าแม่น้ำสองสี
โอ้แต่อาจจะไม่ไม่เห็นไม่ชัดนะทุกคน
นู่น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 นั่นแหละที่เจอกันเห็นไหมสองสีไหมฝั่งนี้จะสีอีกสีหนึ่งเห็นไหม
อ๋อ ฝั่งนี้จะสีขุ่น
สี เอ่อตรงนู้นจะเป็นอีกสีหนึ่งฝั่งนี้จะเขียวๆหน่อยฝั่งนู้นจะเป็นอีกสีหนึ่งเขาเรียกว่าแม่น้ำสองสี
เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้นะคะ มีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะเพื่อนๆถึงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะลงรถกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ทอแสงค่ะ
โอ้ นี่นะคะ มีก็มีพนักงานมา
ไว้มีน้องน้อยมาด้วย
รอเรา ด้วย อุ๊ย ขยะหล่น พนักงานน่ารักมาก
ไว้มีน้องมาด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปไหนละ เดี๋ยวเรายังไม่ต้องเอาของลงก็ได้หรอก
ค่ะเดี๋ยวให้มีน้องมาขนให้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ
เดี๋ยวป้าชอบตัวนี้จังเลยป้าชอบ
อันนี้ก็จะเป็นตรงล็อบบี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พนักงานน่ารักมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากนะคะ โอ้สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้
สระน้ำด้วย
บรรยากาศคือแบบดีนะคะ แล้วก็นี่มีจักรยานให้ขี่ด้วยนะคะอันนี้ขี่ไปไหนได้ เดี๋ยวเราต้องไปถามพี่เขาว่าขี่ไปไหนได้ น่าจะบริเวณบริเวณโรงแรมนะ จักรยานนี่ขี่ไปสวนไหนได้คะ
ขี่ได้บริเวณนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นไป
อ๋อ
สองร้อยห้าสิบ เมตรเป็นหมู่บ้านใต้นะคะ
หมู่บ้านฝ้าย
ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์จากมือค่ะ เป็น
อ๋อทอฝ้าย
ทำผ้าฝ้าย
โอเค หลังจากที่เราพาทุกคนดูห้องของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องเด็กๆนะคะ ที่อยู่ข้างในกันค่ะทุกคน ก็ก็ อันนี้จะเป็นห้อง connecting room นะคะ โอเคเนี่ยนะคะ ก็จะเปิดมาจะทะลุเจอกันแบบนี้ค่ะทุกคน เด็กๆก็จะวิ่งเล่นได้นะคะ คุณยายก็จะเหนื่อยแล้วนะคะ เพราะว่าไปฉีดวัคซีนมาสองวันที่แล้วนะคะ ด้วยอายุนะคะ ตามวัย เด็กๆเขาก็จะเล่นกันละนะคะ นี่ อุ้ยห้องเด็กสวยค่ะทุกคน
ทำไมมันไม่ได้อ๋อ
อุ้ยมีเรือด้วยดู
มีคนพายเรือด้วย
ทุกคนห้องเด็กๆสวยมาก มีต้นไม้นะคะ
ไปดูห้องแม่ก่อน
อันนี้ก็แปลงร่างเรียบร้อยแล้วนะคะ Aeric Family ของเราค่ะ
แม่หนูอยากได้ห้องแม่เลย เอ้าห้องแม่มีโซฟาด้วยนี่นะ
ก็จะมีการทัวร์กันนะคะ
ชอบห้อง
เดี๋ยวตอนนี้เราจะลงไปทานข้าวกันนะคะ เขาก็จัดสถานที่ทานข้าวให้เราเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราก็บอกว่าถ้าฝนไม่ตกขอเป็นริมริมแม่น้ำโขงเลยนะคะ แต่ถ้าฝนตกขอเป็นที่แบบวิวดีที่สุด เขาก็จัดให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาบอกว่าจัดไว้แล้วนะคะ ให้กับคุณนิตรดี โอเคไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งกินข้าวกันแล้วนะคะทุกคน คือเราสะดวกสบายมากนะคะ ในการสั่งอาหาร คือเราสามารถแบบว่าสั่งผ่านทางไลน์ลงมาก่อนได้ พอมาถึงเราก็ไปกินเลยนะคะ ดีมาก และอาหารนะคะ ก็จะเป็นพวกแบบว่าปลาน้ำโขงอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆอู้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาเนื้ออ่อนค่ะทุกคน
ถ่ายให้หนู
กรอบกรอบ
ตัวใหญ่สีเหลืองเห็นไหม
ถ่ายให้หนูค่ะ
กินได้ทั้งหัว
ไหนๆลองหัก ว้าวอู้นี่ทุกคน
กินให้ดูไหม
อยากได้แบบ
จะถ่ายหน้านะ
จะมวบแล้วนะคะ
ถ่ายอาหารนะ
เอ้ยอร่อยไหมคะคุณน้ำมนต์โอ้โหคุณยายสดคำใหญ่มาก
อืม
มันหนูเปิดที่เปิดไม่เป็นอะรหัสหนูอะ
นี่เดี๋ยวไอริกจะกินให้ดู Aericfamily งออร่อยไหมคะ อร่อยนะคะ
โอ้ยอยากเป็นพี่แม่นะ
นี่ก็คือกุ้งแม่น้ำนะคะทุกคน ค่อนข้างแพงนะคะโลหนึ่งสองพันเอ็ดอ่ะ อันนี้เป็นออส่วนนะคะ
ปลาคัง อ๋อส่วนปลาคังนะครับ
ออส่วนปลาคัง
ปลาคังนี่คือปลาที่แม่น้ำโขงนี่เลยนี่ ดูเนื้อกัน ปลาโจกอันนี้เป็นปลาโจกเป็นปลา แม่น้ำโขงหนึ่งต้มยำปลาโจกครับเนื้อจะอย่างนี้จะมันๆจะเป็นปลาตัวใหญ่ปลาใหญ่นะครับของแม่น้ำ
อันนี้เมนูที่เราชอบมาก
ตำแตงไข่ต้ม เนาะ
คนคือสั่งอาหารมา
เค็มมากนะ
ไทยรัฐ
เค็มมากนะ
เยอะมาก
ไทยรัฐ แม่กินไทยแล้ว
เดี๋ยวให้มาถ่ายแป๊บนึง
นี่กินไปแล้วนะบอกเลย
นี่กินไปแล้วนะคะแต่อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
แต่ ยังไม่มีทีท่าที่จะลดลงเลยอ่ะ
แม่หนูอิ่มแล้ว
จนก็พอหรอก
กินน้ำยัง
เอาลูกอ่ะ ต่อด้วย
สเต็กจิ้มแจ่ว
ของโปรดคุณเขาค่ะ Morning ตอนเช้าค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูอากาศข้างนอกกันนะคะ นี่เราก็เตรียมตัวที่จะไปกินข้าวเช้ากันแล้วนะคะโอ้ไม่รู้จะมองกล้องไหนอะค่ะเพิ่งได้กล้องใหม่อะตื่นเต้นเลย มองไม่ถูกที่อยู่เลยนะคะ นี่เมื่อเช้านี้ก็ฝนตกนะคะทุกคน อากาศดีไหมดีมากเลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกกันค่ะ ก็มีคนเล่นน้ำกันอยู่นะคะทุกคน นี่ยังมีฝนปรอยๆอยู่นะ อากาศดีมาก เดี๋ยวจะพาไปกินอาหารเช้า ไปดูว่าข้างล่างของเขาเนี่ยนะคะ มีอาหารอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมารีวิวอาหารเช้าที่นี่นะคะ เพราะว่าเราบวกเพิ่มไปกับค่าห้องอะเนาะ เราจะไปดูว่าความเลิศของเขาคุ้มค่ากับการมาที่นี่หรือเปล่า เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปทานข้าวเช้ากัน เดี๋ยวเราจะพามาดูวิวตรงนี้ก่อนเลยนะคะทุกคน ถ้าฝนไม่ตกเนี่ย ตรงนี้คิดว่าคนจะถ่ายรูปเยอะมาก เพราะว่ามันจะมองไปถึงฝั่งนู้นซึ่งเป็นประเทศลาว และก็เป็นภูเขาอะทุกคนเหมือนบรรยากาศที่เขาใหญ่อุ้ยตรงนี้ก็สวยอะคนดู น่าวิ่งเล่นมากเลยอะค่ะทุกคนแบบวิ่งถ่ายรูปมาอย่างเงี้ยเนาะ เดินทางถ้ามาทางฝั่งอุบลเข้าตัวเมืองอุบลก็สามชั่วโมงกว่า
ไม่ถึง
อ๋อเหรอ
ชั่วโมงหนึ่ง เมืองตัวเมืองบน
ไม่มาจากมุกดาหารเลยอะ
อ๋อ
สามชั่วโมงกว่านะคะเราเดินทางมาแต่ถ้ามาทางฝั่งเขมราฐฝั่งอำนาจเจริญก็จะใช้เวลาเดินทางอยู่ที่ประมาณสองชั่วโมงครึ่งอะค่ะทุกคน เมนูกันนะคะทุกคนนมนะคะแฟ สลัดนะคะอุ้ยอันนี้แบบ น้ำสลัดต่างๆค่ะทุกคนน่ารักมากเลยอุ้ยอันนี้น่าเป็นขนม
อ้าวเด็กที่ไหนมาครับเนี่ยคุณ
น้ำมนต์เอง นี่ค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นผลไม้นะคะ คอนเฟกซีเรียลขนมปัง
ข้าวต้มปลาหมดแล้ว
ดึงไม่ออก
ไก่ว้าว โอ้เบคอน
มีกัน
อันนี้กูจับยวนนะคะทุกคน ขึ้นขึ้นของเมืองอุบลเลย
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้ยปากหม้อ
อันนี้ทำเองเหรอไม่น่าให้ทำเอง
ได้ต้องให้เขาทำให้
ก็จะมีคนทำให้อุ้ยทำสดๆเลยค่ะทุกคน
อ่ะ ดูนะครับอันนี้เขาเรียกว่า
อุ้ยมีแบบไลบรารีด้วย
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
กินได้
ก๋วยเตี๋ยวหลอด โอเคอยู่นะ
เยอะนะคะแล้วก็มีโซนที่นั่งด้านในด้วยสำหรับวันที่ฝนตกแรงๆอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นห้องแอร์
เราจะนั่งให้เหรอ
ข้างนอกมีที่ไหม เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะขอตัวทานข้าวก่อนนะเดี๋ยวมาใหม่ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะพาทุกคนลงไปตรงเกาะนะคะ เพราะว่าบันไดขั้นค่อนข้างสูง
เริ่มตัวแล้วอ่ะ
ถ้าถ้าเกิดว่า
อ๋อครับผม
จะลงมานะคะทุกคนเตรียมตัวให้ดีๆรองทงรองเท้านะคะมึงอย่าใส่ส้นสูงมาเด็ดขาดนะคะจะลำบากมาก
หนูใส่ผ้าใบจริงนะ
เออผ้าใบดีลูก
หน้าตาสวยอย่าพูดมึงกูสิครับ แต่ว่ามันไม่มีมันมันไม่มี connecting ไงมันอยู่ family ไม่ได้
อันนี้ก็สามารถเดินลงไปได้นะคะแต่เราคงไม่เดินลงไปหรอกไม่รู้จะเดินลงไปทำไมนะคะทุกคนมองด้วยตาเปล่า
อ้าวลงไปตรงโขดหินนั่นไงไปถ่ายรูปตรงโขดหิน
ไม่เอามันไกลดูรองเท้าด้วย
ก็แล้วแต่แต่ทั้งหมดเราไปกัน นี่ข้างบนนี่เป็นวิลล่าด้วยนะมีบ้านพักเป็นวิลล่า
คนคะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ร้านกาแฟกาลเวลานะคะเป็นหมู่บ้านผ้าฝ้ายนะคะก็ห่างจากตัวโรงแรมนะคะประมาณอยู่เดินมาจากโรงแรมทอแสงประมาณสักสามร้อยเมตรอะนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกัน
ถ่ายรูปเดินได้ครับเล็กเดินมา
อ๋อนี่คือประตูไปถ่ายรูปเฉยๆนี่
ดูว่าไปถ่ายรูปเลย เดี๋ยวจะถ่ายรูปลงให้ครับ
วันนี้อากาศดีมากนะคะ
เดี๋ยวเชิญเชิญเชิญตายาก
เนาะ คอสตันวิลเลจค่ะคน มีความธรรมชาติมาก อันนี้จะเป็นทุกคนนี่ไงที่ว่าเราจะมาเสร็จละบานทอแสงมันก็จะเป็นเหมือนแยกออกมาจากทอแสงอีกทีหนึ่งนะคะแต่น่าจะเป็นเจ้าของเดิมซึ่งห้องไม่ว่างเลยนะคะคืนก็แพงแพงแต่ว่าห้องไม่ว่าง คนคุณเขาจะพามาดูต้นฝ้ายนะคะนี่คือฝ้ายจะบอกว่าบ้านยายเรา
ข้างในเนี่ยมีมีฝ้ายอยู่เขาว่าเขาปลูกกันริมแม่น้ำโขงริมนี่คือแบบชายโขงเลยเวลาน้ำลดเนี่ยมันจะมีดินขึ้นมาเขาดินตรงนั้นเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากแล้วก็จะปลูกตอนหน้าที่น้ำลงช่วงหน้าหนาวเพราะว่าฝ้ายเนี่ยชอบอากาศหนาวอากาศเย็นนิดนึงก็จะปลูกได้ปีละครั้ง
ดินเลย
นี่เขาเขาเรียกว่าอะไร
อันนี้คือการ ม้วนให้ฝ้ายเป็นม้วน
ม้วนค่ะม้วนเป็นบอล ม้วนเป็นบอล
ม้วนได้ม้วนได้ใช่ไหม
อ่า
เป็นฝ้าย
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องสมัยใหม่นิดนึงนะครับ
ค่ะ
ถ้าสมัยก่อนก็จะนี่อย่างนี้เลย มีเส้น แล้วก็อย่างนู้นเลยนู่น
ม้วนให้มันเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ป้ายที่ปลูกแล้วเก็บมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะทุกคน
ตรงนี้มีเม็ดอยู่นะครับ เออมีเม็ดอยู่ แล้วก็
ข้างในนะคะของร้านของเขาก็จะมีสินค้าที่ชาวบ้านเนี่ยทำเองนะคะ มาวางจำหน่ายที่นี่
เป็นผ้าฝ้ายมันขมเลยนะ
นี่มีตะกงตะกร้ามีผ้าฝ้ายนะคะ ซึ่งซื้อฝากเป็น
เดี๋ยวไปเปลี่ยนฝั่งเราดีกว่า
ของที่ระลึกได้นะคะ ทุกคน นี่ถ้าใครมาก็จะได้งานฝีมือ
อันนี้ใครใครผมยาวๆก็มานั่งตัดผมได้เลยนะครับ
ไม่ใช่แล้ว
เก้าอี้ตัดผมนะ
ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ ผืนนี้น่าซื้อนะทุกคนด้วย
ไปนะ
ทอแต่ละผืนนี่ใช้เวลาสี่เดือนเลยนะคะ
ใครคิดว่าตัวเองไม่สวยให้ไป
นี่นี่นี่ฝ้ายที่เขาปลูกนะคะทุกคน นี่ต้นฝ้าย ข้างล่างนี้จะเป็นโรงแรมเสปุระนะคะ ที่นี่นะคะทุกคนความทรงจำคาเฟ่นะคะคือจะบอกว่าสิ่งแรกที่เข้ามาในความรู้สึกคือต้นไม้ของเขาค่ะทุกคนสวยมากคือแบบต้นไม้เยอะอะ โอ้ยาดินเยอะคือสวยมาก พาทุกคนไปสั่งไปดูเมนูก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างนอกกันว่ามีอะไรนะคะ คนเยอะมากนะคะไกลมากแต่ว่าคนก็มาเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูวิวข้างนอกกันดีกว่านะเพราะว่าคนเยอะมากเดี๋ยวเราไปกลับมาสั่งกันอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน ทุกคน ไม่น่าแบบคนมาเยอะมากคือแบบสวยมาก
แดด
คือมันแดดนะแต่วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะคะแต่ว่า
แดดสิ
โอ้ เออตรงนี้ตรงนี้จะเราจะเห็นเขาถ่ายรูปกันเยอะมากนะคะ คือแบบน่าลงไปวิ่งเล่นแบบทุ่งลาเวนเดอร์อะไรอย่างเงี้ย เราจะลงไปถ่ายรูปทุกมุมเลยค่ะทุกคน
โอ้ย
เราจะวิ่งไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เลย โอเคไหม สวยไหมคะ สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะเราก็จะมาเสนอสถานการณ์ <laughs> คือตอนนี้นะคะทุกคนเราลงมาข้างล่างนะคะแบบมุมถ่ายรูปเยอะมากแล้วแบบพื้นหญ้าเขียวขจีแบบคนแบบน่าวิ่งเล่นมากเหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อะไรแบบนี้ค่ะดูสิถ้าเกิดว่าน้ำลดนะคะเราคงที่แบบว่าวิ่งไปนู่นแหละกลางนั้นอะเออไปถ่ายรูปอะเพื่อรูปที่สวยงามเราทำได้จริงนะคะทุกคนนี่นี่คือแบบพอเอาไว้ให้นั่งถ่ายรูปสวยๆจิบกาแฟ ทุกคนเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปก่อนนะคะเดี๋ยวจะมารีวิวจุดต่างๆที่แบบถ่ายรูปได้อะ ทุกคนคะมุมนี้นะคะถือว่าเป็นมุมที่แบบว่า signature คนรอต่อแถวเยอะมากคือแบบว่าถ้ามาเนี่ยนะคะก็คือต้องมาถ่ายมุมนี้เพราะว่าปกตินะคะจะมีน้องไม้อยู่ตรงนู้นเขาจะมาเดินเล่นแถวนี้ซึ่งจะได้ภาพที่สวยมากแต่วันนี้นะคะน้องไม้เดินมาค่ะโอเคแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปมุมอื่นต่อนะคะเดี๋ยวมีคนเราถ่ายรูปเยอะมากซึ่งบรรยากาศตรงนี้นะคะขอบอกเลยว่าทุกคนเต็มสิบให้สิบแบบสมกับการที่มาแบบไกลมากแล้วก็ ทุกคนเห็นลมไหมคะ
ไม่เห็น
ใครมีปัญหาหัวล้านนะคะใส่หมวกมานะคะอันนี้เตือนแล้วนะ
ใครเห็นลมมั่งบ้าแล้วใครจะมองเห็นลม
อะไรเนี่ยขออยากขับให้ผมนะ อากาศดีมาก
คุณเคยนั่งชิงเร็วไหม จริงเร็ว จริงเร็วไม่ได้ เร็ว
ไม่ได้ค่ะ โอ๊ยเราไม่ชิงเดี๋ยวก่อน
อันนี้คือของจริงนะแต่ว่าใส่ปืน
โอเคชิงเร็วค่ะ
อ้าวไม่จริงเหรอก็แย่งเราแย่งอยู่
แค่นี้ค่ะ ไม่ชิช้า